เป็นครั้งที่24ตรงกับวันที่3ธันวาคม2568รข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอเปิงวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควัมปิเตพระเจ้า หงหลวงปู่สําเร็จตุนหลวงปู่กุลเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายนี้ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคชันตูเทวตาสัทธมรมนิราชา,าสสุนันตุสักขโมคาา สักเคาเมจรุเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนทิเปรเถจะคาเมตารุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเคเตภูมาจยันตุเทวาชะละทละวิสเมยขขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนาสาธุโมเมสุนันตูธรรมสวรนาการลอยัมพัทันตาธรรมะสวรนาการลอยัมพัทันตาธรรมสวนาการลอยัมพัทันตา บทสวดน้ำมาการสิทธิคาถานนโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธสานนโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธสานนโมตสัสสะ โตระโต,ส,ตสัมมาสัมพุทธาบทสวดสัจกริยาคาถานัตถิเมสารนังอันยังพ <Yeah> <ặc> ุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังธรรมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังสังฆูเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา บอสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสัพพานินางปุเรตวะปารมีสัพพปปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพุปัฏทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพานินางปุเรตวะปารมีสัพพปปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพุปัฏทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพานินางปุเรตวะปารมีสัพพ ปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสักภูกัถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุต,ตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหาราติตกิดเปรตถุสมิมหาวันีมหาตาพิขุสังเคนสัสทิงปัจมตเตหีพิขุสเตหิสเพ,พเหวะอระหันเตหิทัสสิจรโรกธาตุหิเทวตาเกพุเยนะสันนิปติตาหุ่นติภควันตังทัศนายับพิขุสังคันจา อาทะโขจตุนังสุทาวาสกาวีการนางเทวานางเอตาท่องหูสิอายังโขพระวาสสเกสุวิหารติกับเปรตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนัสถิิงปัญจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติพระวันตังทสนายพิคุสังคญจายันนูนะไมยามปิเยนะพระวาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพระวโตสันติเกปจเจกคาธาภาเสยามาติ อธิโคตาเทวตาเสยยะธาปินามภะระาวาุริโสสัมมชิตังวาพะหังภาสารยะภสาริตังวาพะาหังสัมิเชยะอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะวะโตปุระโตปัตุระหังสุอธิโคตาเทวตาภะวัตังอภิวายเ,เทตาวะเอเกมันตังอทังสุ เอกามันตังที่ตาโขอเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิีมหาสมยโยปวนาสมิเทวากายาสมาคตาอาคาตัมหาอีมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะอป,ปราชิตสังคันติอัตโคอ,อป,ปราชเทว,วตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิีตัปรภิโกสมาทหางสุจิตตังอัตโนปชุกะมะกังสุสารธีวเนตานิกาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อธะโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจกุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัะโคอัปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังฆตาเสนาเตขมิสันติปายภูมิปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอระโคภควาปิกุอามันเตศิเยพุเยนะปิขเวทัสสุโลกัธาดูสุเทวตาสันิปติ ตถาคตังท <Es> <an> ัศนายะพิขุดสังคญจะเยปิเตพิขเวอเฮสุงอติตมัทนานัลระหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมติพระกวันตานังเอตัประมาเยวเทวตาสันนิปติตาเฮสุงเสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตมัทนานัอระหันโตสัมมาสัมพุทโเตสัมติพระกวันตานังเอตัประมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติ เสยยะธาปิไมหังเอตระหีอาจิกิษสามีพิขเวเทวกายนานังนามานิกิตยิสามีพิขเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายนานังนามานิตั้งสุนาถาทาุกังมณะสิกธโรถาาสิสามีติเอวมพันเตติโกเต,กเต,กเตกวติกุภะคัตวะโตปจโจสสุงพระขวัเอตัวโวจา สีโลกามนุกัสสามียะถาภูมาตทัสสิตายสิตาคิริัพรังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสามพิสัพพุโนโอทา,าตามรสา,าสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสันเตยตววเนกาปิาาาาาาสาสรัตเวตโตอามันตยิสัทสาวกเกสาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเดวิชานาธาพิโคโบเดจอาตปะมกรุงสุตวพุทธสัสสาสนางังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทาสนังอเปเกสตมรธาภูงสหสังกตาสาัตตระ ปิงสัตตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทธสูงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภะพุทธาอหุงตันจะสพังอภิญญายาววะวิคตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถพิขโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหีอนุบุพโสสัตตสหัสสาวยคขาภูมากาปปรัตถวาอิทิมโตชุติมโตวันวันโตเยสัตสินุโมธรรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง ส,สหัสสาเหเฮมาวตายคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินุโมธรรมานาพิกามุพิกูนังสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสสายคกานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินุโมธรรมนาพิกามุพิกูนังสมิติงวะนางอิเจเตโสระสหัสสายคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินโมธรรมนาพิกามุพิกูนังสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตะวันนิโนอีทิมันโตชุริมันโตวันวันโตเยสัสินโมทมานาพิการโมพิกูนางสมิติงว่านางกุพิโรราชค่ะิโกเวปุลแลสานิเวสนางพิญโยนางสตะสหัสสังยาขานางไปยุรูปปาสติกุพิโรราชคะิโกโสปะคาสมิติงว่านาง จตที่สังราชาทัตตรโทภาษาสติันทพานังอธิปติมหาราชายสัจสิโสปุตตปิตตสภาวอินทนามามหาพลาอิธิมันตุชริมันตัวนวันตุยสัจสิโนโมทมานาภิกามูภิกูนังสมิติงว่านังท่าขีนันจัตที่สังราชาวิรุณหตภาษาสติกุพันธานังอธิปติมหาราชายสัจสิโสปุตตปิตตสภาวอินทนามามหาพลาอิธิมันตุชตริมันตัวนวันตุยสัจสิโนโมทมานาภิกามูภีกูนังสมิติงว่านังป่าชิ จัดที่สั่งราชาวิรูปค like ุปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตตสัพหะวอินทนามามหาพราอิทิมันโตสชุริมันตุวนวันตเยสัสสิโนมททมานาภิกามุภิกุนังสมิติวะนางอุตรันจัดที่สั่งราชาภูเวโรตัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตตสัพหะวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันตุวนวันตุยสัสสิโนมททมานาภิกามุภิกุนังสมิติวะนาง กุริมาทิสังคตารโตทัขีเนนวิรุหโกปาจิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธันละมานาอทังสุวเณีกาปรทเวเตสังมายาวินุทาสาอากูวัจานิกาสทามายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจัวิภูโตสหจันทโนกามเสถโทจักกินุมันทุนิมันทุจักปนาปนาโทโอปมัญโยจักเทวสุโตจะมาตลิจิตเสนุจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพระรูสุริยาวัชาสาเอเตจันเดเจาราชาโนคันทภาสราชุพิโมธมานาพิกามูพิกุนังสมิติมวานัง อธาคูนาภาษานาคาเวสาราสตาชกาคัมภราสตระอาคูบายาคาสยาติภิยามุนาทตารฐาจะอาคูนาคายัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาทิจามปะกิวิสุทธจักคูเวหายาสเตวนัมจัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานมาสีสุปนณโตเขมามังกาสิพุทโสัญหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสรกพังสุพุทธังชิต วชิวราหัตถเนะสมุทังอสุราศิตาพาตโรวสวัสเต,เตอีทิมันตุยส,สัสินการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคษาเวปจิติสุจิติจักราหารโทนมุจิสหสตันจัปภริปุตตานาังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวะพริเสนังราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตพิกูนังสนิติงวะนางังอาโปจัเทวาปทวีจัเตโชวโยดตะทางขมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสหามเมต,ตาการุณากายิกาอากูเทวายัสสสินทัสเตทะสากายาสาเพนานตาวานันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นนตว,นวันวนวันโตยัสสสินโมทามานาภิกกรรมภิกุนังสมิติงว่านางเวทูจะเทวาสาหลีจะสมาจะตุเยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทม,มาคูปรักิตา สุริยสุปฏิสาเทวาสุริยมา,าคูปุรักิตานักขันตานิปุรักิตาวาอาคูมันถาวราหักกาวาสุนังวาสโวเทโทสโทสกปาาูปะคาปุรินทัโทท,ท,ทัศเตทสศากายาสเพเณนาน,นตะวันนิโน,โนอิทิมันโตชุติมันตัวนวันตเยสัสินโมธมานาปิกามุพิกุนังสมิติงวานัง คูสาวูเทวาชรมาขีสิขาริวาอริษกาจารุชาจาอุมาบุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมมาจากอจุตาจาเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัศเตทัศกาญยาสัมเพนันตะวันนิโนอิทิมันตัชุติมันตัวนวันตัวเยสสิโนโมทมานาพิตามุพิกุนังสมิติงว่านางสมานามหาสมานามานุสตา มานุสตุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอธาคูหารโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนบาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสศสินโนทัศสเตทศกายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันตชุติมันตวันวันโตเยศสินโนมรธมานาภิกกรรมวิคุณังสมิติงวะนัง สุก,กากรุมหาอรุณาอาคุเวขนะสาสหโอทาตคไคหาปวมโมคหาอาคูเทววิจักขนาสถามันตาหารักชามิสกาเจยสัสสินท่านนัยังอาคัปชุนโนโยที่สาพิวสติทเสตเสทศกายาสเปนานตวันิโนอีที่มันโตชุดิมันตันวันโตูเยสสินโมธามาณพิกรมุพิกุนังสมิติงว่านัง เคมิยาดูสรีตายามากทกาเจยสัสินโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาสวานิมานรติโนอาคูอัถาคูปรนิมิตาทัศเตทัสทากายาสเพนานตตะวันนิโนอีทิมันตูชุติมันตวนวันตูเยสสิโนโมทมานาพิกามูพี่กุนังสมิติงวานางสเถเตเทวานิกายาสเพนานตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสติสาสหะปุธชาติมคขีหลังโอคตินนามนาสวังทัคเขมูคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมตัตโตจับุตตาอิทิมะโตสหัสันนังกุมาโรติสโสจากสโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสพรามาโลกานังมหาพรมาพิทินตติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยะสัสสีโซ าเศราอิสราอาคูปเจเกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาฤตโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารเสนาพิกามิปันสักกันหัสามทิยังเอถาคันหัพันธัถาราเคณพันธมัทโวสมันตาบริวารธรรมวุมุจิทัโกจินังอิติตธรรมหาเสนโกกันหาเสนัางเปสัยปานินาตรมาหัสจัสรางกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคนทะนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุธาวติสังกุโธอสยังวเสตันจัส กับพิญญายาวะวาคีตวานาจักขุมาตัตโตอามันตยิสัตถาสาวกเกศาสเนรรเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเดจะอาตปะมัตรุงสุตตะวะพุทธศาสาสานังวิตาราเิอิปากาพงเนสังโลมปีชยุงสเพวิจิตรสังคามาพยาติตายยัสสิโนโมทันติสภูเติสาวกาเติชเนสุตตาตี บทสวดจุลชัยยปกรณ์นมโมเมพุทธเตชสารตนัตยยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจ,จิอินทาจะจัดตุโลกาคัมภีรักกาสามุทธาภูตุงขังคาจะสัพรมชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาที ชัยยชัยยะคคนละตนละนิสัยนิรไยใสเสนนาเมรุราชาชนนรชีชัยยชัยยะคัมภีรสโสพีนาเคธนาคีปีศาจปภูตกาลีชัยยะชัยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยะสิงคีสุธาทานามุขชาชัยยะชัยะวรุณมุขาสาตราชัยยะชัยะจัมปาทินาคะกุลักคันทพชัยยะชัยยะาชาคนนตุรง สุกระผู้โมสีหะพยักีปาชัยยะชัยะชยะวรุณมุขายาตาชีตะาชีตะสเสนารีปุณะปุณะสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธารณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรญยาพวเคชัยยะชัยยะวรุณยักษ์เคชัยยะชัยยะรักษเสสุระผู้ชัดเตชาชัยยะชัยยะพรมเเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปทวิงสักพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหริเทวาชัยยะชัยยะประมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจักเวนะเตยโยจักหุเวโรว,วรุโนปิจักอัคคิวายโยจักปาชุนหกุมาโรทัตารัตโกอัฐารสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย สิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามูพระวันตุเตชัยยะธรรม,มจะสังโคจัตถสปารจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะผูโโหตุเตชัยยะมังครังชยยันโต ชโยปิพุทธะสริมาโตอยังมาราสาจปาปิมาโตปร pandemic, Por, brackets, stam, ชาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาพระมคณามเีสีโนชโยปิพุทธะสริมาโตอยังมาราสาจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาอินทคณามเีสีโนชโยปิพุทธะสริมาโตอยังมารัสาจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาเทวคณามเีสีโน ไโยปิพุทธสั์สุริมาโตอยังมาราาาัสสจสปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาทาสุปันนัคณาเมหิสีโนไชโยปิพุทธสัพสุริมาโตยอยังมาราาัสสัปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาทานาคณามเมหิสีโน ชยโยปิพุทธสักสริมโตอยังมารสัจปาปิมตปร,ราชยโยอุโพสยามโพธิมันเทปมูทิตาชยัตตา,าสัมสัพรมมขนามะเฮสีโนชยันโทโพธิยามูเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหยิชยสุชยมังคะเรอปราชิตะปัลังเกีเสปถาวิโปคะเรอพิเศเกศสัพ,พุทธ,ธานังอาคัปโตปม ทติสุนังขัดตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจตสุยิถางพระมจาริสุปทาคีนางการักมังวาจากมังปทาคีนางปทาคีนางมโนกมังปณิทีเตปทาคีนาปทาคีนานิกตวานะละพันตเทปทาคิเน เออัฏฐาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธาสาสเสนีอโรคาสุขิตาโหทาสาหาสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพธา,ารักขันตุสัพพัสาตานังรักขันตุจินัตสาสนังยากาจิปัฏฐนา ปัทนาเตสังสัพเพเรนตุมโนรา,ายุตตา,าเรปะวัสันตุวัสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัพพพาาย,ายายสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาอรหันบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตัง พระควาสเกตสาวัตยังวิหารติเชตวะเนอนาทพินทิกาสอารามตระโคพระวะพิขูอามันเตสิพิขาวติพระทานเตติเตพิกุพรควโตวปปจัโสสุงพระควาเอตะทาวโจอุปาทาวาพิขเวตาถาขา,านางขังอนุปาทาวา ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาระอนิจจติตั้งตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภัชติตานิกรติสัเพสังขาระอนิจจติอุปาทาวะ ภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังคาราทุกคาติตั้งตถาคตอภิสัมพ,พุช,ชติอภิสเมติอภิสัมพ,พุชิตวาอภิสเม,มตวาอาจิคติทเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวรารติวิภาชาติอุตานิกรติสัพเพสังคาราทุกคาติ อุปาทาวาพิเกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคตวิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิรัมโมโหจักะควะอตตมมนาเตพิขุภควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพันเทกะรัตตคาถาแปรอติตังนานวาคะเมยญาณปติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตัมปะหิน,นันตังอปัตตัญจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายุธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขป,ปังตังวิธามนุพะรุหเย ê. ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนกรอนแผนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อชิวกิจมาตาปังโกชัญามรนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังครันเตนามหาเสเนนมัจุนาเพราะการผัดเพียรต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันที่ต่างต่างเวพันเดการันโตติสันโตอาจิกเตมุนิติมุนีผู้ส งย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดครานทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เพียงราตีเดียวก็น่าชม บวชสวธรรมะสังเวคชปัจจคเวคณะแปรสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหม ทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทวังมรณนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสั่งมยามริตพังอันเราจับพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะ ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอชิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอัปเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้ จาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวามนิรุชันตุครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสมุสโสขโความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจะมะริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกรมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญังโนโอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอสมินทานอธิคตาทีคายุกาทธาหนตุสุกิตาหนตุ ทุขาประมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาประมูลจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาประมูลจันตุสเพยญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาประมูลจันตุสเพปิสาสเพยยะขาสเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาประมูลจันตุสเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหตุ ทุกขาปมูลจันตุสัพเพนะขันตาสุกิตาโหตุทุกขาปรมูลจันตุสพเพเทวาสัสุกิตาโหตุทุกขาปรมูลจันตุสัพเพสามารถตินังสม,มิชันตุโวบทสวดบูชาลหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะควาปฏิทานคาถายาเทวตาวิหะ ยาเทว,วตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหินตหินต ah าธรรมทานในนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกรโนเตนทาวิหารามัทะเลเทราจามชานวาการจะพิขโวสารามิกาทานัปฏิปวาสกาขามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัป,ปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราพุชยาเยปิชอันทสัมภวาสังเสทชาตาถูปปาติกานินยานิกลงธรรมวารางปฏิจเตสเพปิทุกขสสกกรนตุสังขยังธ uh าตุจิรังสตังธรรมโมท รมธทราจบุคราสังโฆโหตุสมังโควะอัายะจหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุดิงสปานปุเนยามะธรรมเออริยประปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเสนสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวายสสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจอประชังนิจัง รักขันติปุตตะกังเอวังคัมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาเทวะ เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุกขพยาปตาจันนิพยาโสกปตาจันนิโสกาหนตุสพเพผีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปังคุณยะสัมปังสัพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทิยาทานังทัทันตุสทายาเสรังรักขันตุสัพพาภาวนาพิรตาหนตุจิฆาฉันตุเทวตาคาตาสุมังคารคาถาหนตุสัพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพ นุภาเวนะส์โสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุังฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุงฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังสัพเพุทาพระปตาปเจกัน ปัจเจกานันจัยยังพระรังอรหันตานันจเตชินารักษ์ขังพระธรรมิสัพพโสสัพเพผุทาพระรัปตาปัจเจกานันจัยยังพระรังอรหันตานันจเตชินารักษ์ขังพระธรรมิสัพพโสสัพเพผุทาพระปตาปัจเจกานันจัยยังพระรังอรหันตานันจเตชินารักษ์ขังพระธรรมิสัพพโสสัพเพผุทาพระปตาปัจเจกานันจัยยังพระรังอรหันตานันจเตชินารักษ์ขังพระธรรมิสัพพโสสัพเพผุทาพระปตาปัจเจกานันจัยยังพระรังอรหันตานันจเตชินารักษ์ขังพระธรรมิสัพพโสสัพเพผุทา พระรัตนประจักรนั se ่นจะยังพระรังรันตานันจะเตชินชรักของพระามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตนปัจจักานันจะยังพระรังรันตานันจะเตชินชรักของพระามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตนปัจจักานันจะยังพระรังรันตานันจะเตชินชรักของพระามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงผู้เดสด็จสู่สวรรค์าไลขออน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสุริมุ แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความวีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมุเดตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเธอ